อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับในการกรีดยางนะครับ ที่ให้หน้ายางนะครับ สวยเรียบนะครับ ให้ถึงท่อน้ำยางมากที่สุดนะครับ แล้วเราไม่ต้องใช้กันบาดนะครับ อ่านะครับ นี้นะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ คือการลับมีดนะครับ ให้คมมีดทางด้านพุงทางด้านหูมีดนะครับ มันเอียงนะครับ มันเอียง แล้วก็ รับทางด้านในนะครับ ให้เยอะนะครับ กว่าที่เราจะกว่าจะ ฝั่งทางด้านนอกที่หูก็รับ ไม่ต้องเยอะนะครับ รูปคมแค่ให้มัน ดูเสมอนะครับ ที่เดือยก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็ ส่วนที่พุงมีดนะครับ เราก็ทางด้านในเราก็ถูนะครับ หินให้เสมอนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ตรงที่ เดือยพุงมีดนะครับ เราให้ หินนะครับ เอียงเข้าทางด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีตัด วิธีกรีดนะครับ เทคนิคที่ กรีดให้ถึงท่อน้ำยางนะครับ แล้วก็วิธีนี้นะครับ มันจะทำให้เราหลีกปุ่มนะครับ ได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือปุ่ม นะครับ ปุ่ม มันจะ บาดที่ปลายปุ่มนิดเดียวนะครับเนี่ย เราไม่ต้องใช้กันบาดเลยนะครับ การ ตอนจิกหน้านะครับ เราก็เอียงมีดนะครับ แล้วก็ตวัดออกแล้วก็ซอยมานะครับ ซอยมาทีๆนะครับ อย่าให้มัน มันยาวนะครับ แล้วเดือยมีดนะครับ ต้องแต่งให้มันสั้นนะครับ สั้นประมาณไหนนะครับ เรา แต่งเสร็จนะครับ เราลองซอยดูดูก่อนนะครับ เราก็ลองกรีดดูก่อนนะครับ ลองกรีดดูก่อน ลองกรีดดู แล้ว เปลือกมันก็จะบางนะครับ เปลือกบางมาก แค่ ประมาณ ครึ่งมิลนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งมิลด้วยซ้ำไปนะครับ ยางถ้าเรากรีดนะครับ ถึง ท่อน้ำยางมากที่สุดนะครับ เนื้อเยื่อจะเป็นสีขาวๆนะครับ อ่า แล้วพุงมีดนะครับ เราก็กรีดมานะครับ เราเบียด ท่อน้ำยางมานะครับ เบียดเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อเจริญ เนื้อเยื่อขาวๆนะครับ เนื้อเยื่อเจริญ เรากรีดเบียดมาเลยนะครับ โดยการใช้พุงมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูอีกนะครับ หลังจากที่เรา เราจิกหน้าแล้วนะครับจิกหน้าเราเอียงมีดอย่างนี้นะครับจิกแล้วเราก็จะเอียงเข้าไปทางด้านในนะครับ นี่นะครับ โดยการใช้พุงมีดนะครับตรงที่ข้างเดือยนะครับ เบียด เนื้อเยื่ออ่อนมานะครับ แล้ว มันจะไม่บาดนะครับเพราะว่ามันจะ คุมอยู่นะครับในการซอยมานะครับในการกรีดมานะครับ เพราะว่าเรา ได้แต่งนะครับ คมมีดนะครับให้มันเอียงเข้าทาง ด้านในนะครับ ที่พุงมีดนะครับให้มันเอียงเข้าทางด้านใน มันก็จะไม่ กิน เปลือก อ่อนนะครับที่เราได้กรีดผ่านไปนะครับเนี่ยปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มอยู่นิดนึงนะครับเนี่ย ก็จะหลีกให้ดูนะครับเดี๋ยว นะครับ เนี่ยเราก็จะเบียดได้ง่ายเอาออก หลีกได้ง่ายนะครับ วิธีนี้จะถึง ท่อน้ำยางนะครับจะกินท่อน้ำยางมาเสมอเรียบนะครับ จากที่เริ่มจิกหน้านะครับ จนถึง จิกที่ท้ายนะครับ จิก จิกเริ่มจนจิกที่หัวมาถึงจิกที่ที่ท้ายนะครับต้อง กรีดมา ให้ถึงท่อน้ำยางเสมอ นะครับเรียบมาตลอดนะครับจน จิกที่ท้ายนะครับ แล้วน้ำยางก็จะไหลดีออกดีนะครับ อย่าให้มันหน้ามันเป็น ถึงท่อน้ำยางบ้างไม่ถึงบ้างนะครับน้ำยางจะไม่ค่อยออกนะครับหน้าจะไม่เรียบ เวลาฝนตกลงมาหน้ายาง มันจะ เน่าเสียง่ายนะครับ เพราะน้ำมันจะ ติดอยู่ที่ รอยที่เรากรีดไม่เสมอนะครับ หน้าสูงแล้วก็ กรีด มาอย่ารีบนะครับ วิธีนี้นะครับ ไปลองดูได้นะครับ ส่วนใครที่ใช้กันบาดอยู่นะครับ เวลาหน้าที่มันมัน มันโค้งเข้าทางด้านในมันจะกรีดไม่ได้นะครับมันจะค้ำกันบาดนะครับ ยางที่กรีดกับมีด ยางที่กรีดกับ ที่ใส่กันบาดนะครับ ดูให้ดีดูให้ชัดนะครับน่าจะ ไม่เสมอ นะครับ แล้วท่อน้ำยางที่กรีดมาก็ มีถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ถึงไม่ตลอด เพราะว่า แต่ถ้าต้นที่หน้ามันเสมอนะครับต้นมัน เสมอเราก็ มันก็กรีด ได้ แบบ ถึงท่อน้ำยางเสมอนะครับ แต่ส่วนมากแล้วยาง ถ้ามันเป็นมันมันจะมีตาเยอะนะครับมันจะมีตา มีตุ่มเยอะ มีปุ่ม นี่นะครับ หน้ายางก็จะเสมอเรียบนะครับ แล้วองศาของมีดก็ไม่ควรเกินหกสิบห้าองศานะครับ เราจิก มาแล้วก็ซอยมานะครับ ใช้ ด้าน นะครับ ริมเดือยนะครับ เบียด เนื้อเยื่ออ่อนมานะครับ ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะ เบียด นะครับ นั่น เนี่ยครับ ดูดูให้ดีนะครับ ผมจะพยายามกรีดให้ช้านะครับ หน้ายางมันก็จะมาเสมอนะครับ แล้วก็ระวังกรีด ล้ำหน้าด้วยนะครับอย่าให้ล้ำเส้นไปนะครับอย่าให้ล้ำเส้น ของผมผม จะไม่ค่อย กรีดนะครับ หน้ามันก็จะ หน้าโค้งๆนะครับ มันก็จะกรีดได้เสมอเรียบนะครับโดยไม่ต้องใช้กันบาดเลย ท่อน้ำยางนะครับมันจะอยู่ ริมนะครับติดอยู่กับ ท่อน้ำยางที่ออกมากที่สุดจะอยู่ติดอยู่กับ เนื้อเยื่ออ่อนนะครับ อยู่ข้างเนื้อเยื่ออ่อนเวลาเรากรีดมา ครับ ถ้าเราไม่รีบนะครับเราจะกรีด ได้ ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ซอยแบบเร็วๆนะครับติดๆให้ดู นี่ครับ มัน แต่มันไม่ใช่การกรีด ทับหน้านะครับการกรีดทับหน้ามัน มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง การกรีดทับหน้า หน้ามันก็เสมอนะครับแต่ว่ามันจะหลีกปุ่มยากนะครับ เนี่ยครับ นี่คือกรีดทับหน้านะครับ ทับหน้าก็ได้นะครับถ้า รับมีดแต่งมีดอย่างที่ผมบอกนะครับ ให้คมมีด เข้าทางด้านในพุงนะครับ อย่าให้ออกมาทางด้านนอก เพราะว่ามันจะ เฉือนเปลือกอ่อนนะครับ เนี่ยมันจะ ประมาณนี้นะครับ มันจะม้วนกลมเลยนะครับ หน้ามันจะสวยเสมอเรียบนะครับ เบียดกรีดเบียดมาก็ได้นะครับ แล้ว น้ำยางมันจะออกดีนะครับ ดูนะครับ เพราะว่า เดือยมีดของเราสั้นมันกินอยู่ที่ ท่อน้ำยางนะครับ สำคัญเดือยมีดต้องสั้น ถ้าเดือยมีดยาว มันกินเข้าไม่ถึงนะครับ ที่บอกได้ผมเคยลอง ลองลองมา แล้วนะครับถึงได้กล้าบอกนะครับถ้าไม่เคยลองก็ไม่กล้าบอกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่กล้าที่จะแนะนำ เดี๋ยวแนะนำไปแล้วนะครับทำไม่ได้ นะครับ เราเอาเดือยนะครับเดือยมีดจิกมานะครับ หน้ายางก็จะสวยเสมอเรียบนะครับ ท่อน้ำยางถ้าเรากรีดถึงท่อน้ำยางตลอด หน้านะครับ บางคนกรีดนะครับ น้ำยางจะออกที่หัวกับที่ท้ายตรงกลางไม่ออกนะครับเพราะกรีดไม่ถึง ท่อน้ำยางนะครับ นี่ครับ เอียงมีดนิดนึงแล้วก็ครับตวัดออกนะครับ นี่ก็ตั้งมีดมาครับให้ชิดหน้ายางมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำยาง จะออกดีนะครับ เพราะว่า มีดร่องหกสิบ ห้าองศาหกสิบองศานะครับมันจะกิน ได้ลึกนะครับ มันไม่เหมือนกับมีดร่อง เจ็ดสิบองศาขึ้นไปนะครับ หน้าสูงๆนะครับมันก็ จะกรีดได้เสมอนะครับ ถ้าแต่งอย่าง ที่ผมบอกนะครับที่ผมแนะนำ แล้วก็กรีดอย่างที่ผมแนะนำนะครับ คือเราต้องดูบ่อยๆนะครับ ยิ่งน้ำยางไหลเร็วเราก็ก็จะยิ่งกรีดยากนะครับ เราต้องฝึก ให้ชำนาญนะครับ ถึงจะ กรีดได้นะครับยางที่มีน้ำยางไหลเร็วนะครับ นะครับ ดูน้ำยางมันจะไหล ตลอดนะครับและไหลเต็ม เต็มที่ทุกรอยกรีดนะครับ นะครับ หน้าก็จะสวยเสมอเรียบแล้วมันถึงท่อน้ำยางตลอดเห็นไหมครับ เนี่ยถึงเนื้อเยื่ออ่อนๆนะครับเนื้อเยื่อเจริญ มาตลอดหน้าตลอดรอยกรีดนะครับ แล้วมันจะถึงท่อน้ำยางตลอด นี่ถ้าน้ำยาง ยางที่มีความสมบูรณ์นะครับ ก็จะออกดีนะครับ ถ้ากรีด เสมอเรียบนะครับ หน้ายางของท่านก็จะไม่เน่าเสียนะครับ เวลาฝนตก โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ